ต่อไปนี้ถ้าผู้ชายคนนี้พูดว่าฉันสวย ฉันจะแทงเขาทันทีเฮ้ย แม่ ไอแทงอ่ะก็แทงได้นะ แต่ขอไม่เป็นเข็มในมือนางได้ไหมอ่ะเอออยากโดนเข็มอย่างอื่นอ่ะ <laughs> เอาสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากลับอยู่ในเกม Nurse Boy ถ้าใครสงสัยว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไร หรือเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ดูจากหน้าปกได้ไม่ยากหรอกใช่ไหม <laughs> ก็นะ ไม่พูดมากให้เสียเวลาแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมด้วยกันเลย วันนี้ฉันรู้สึกแย่มากอ่าฮะ ไม่เพียงแค่ฉันอายุ20พรุ่งนี้อ่าฮะพรุ่งนี้อายุ20แล้วหรือนี่ แต่จะทำในวันวาเลนไทน์นะ ทำอะไรนอ วันหยุดที่ทำให้ฉันต้องอับอายและต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันเป็นเรื่องน่าอายที่จะยอมรับมันอ่าฮะ แต่ตลอดชีวิต20ปีอันยาวนานของฉัน ฉันไม่เคยแตะเด็กผู้ชายเลยเอ้ย มันหมายความว่ายังไงนะแต่เด็กผู้ชายเฮ้ย มันแปลกๆนะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะทั้งโรงเรียนและมหาลัยของฉันเต็มไปด้วยคนที่ตัวใหญ่ยักษ์อ่าฮะ และไม่มีใครเหมาะสมพอที่จะตอบสนองความต้องการของฉันที่จะเป็น สามีที่บ้านอ๋อ ก็คือจะเกาะแดกชาวบ้านไปวันๆเหรอ <laughs> ซัมวันใครไอนอตัวละครเราเหรอ อ๋อ ตัวละครเราอ่ะเนี่ย น่ารำคาญขนาดไหนกันนะ แล้วเสียงซาวเสียงฉากประกอบแม่ง เอาสกูรู้สึกหงุดหงิดมากเลยตอนนี้ <laughs> เสียงรถขับไปผ่านมาเนี่ย ฉันคนดูฉันที่มีช็อกโกแลต ในวันวาเลนไทน์เราจะมาซื้อช็อกโกแลตไปให้สาวหรือว่าใครนอ พวกเขาต้องทำให้มันดูน่าอายและเป็นสีชมพูจริงๆเหรอ ฉันแค่ต้องการน้ำตาล น้ำตาลตกเหรอไอ้หนุ่ม <laughs> เอ้ยตัวประกอบที่ไหนแม่งมาไอข้างๆหูกูวะเนี่ย <laughs> โอเค และฉันอยากให้ผู้ชายคนนี้หยุดสักทีอ๋อไอคนที่ไออะนะ ดูเหมือนเขาจะเป็นโรคภูมิแพ้หรืออะไรสักอย่าง และตอนนี้เขาก็หยุดไอไม่ได้ ถ้าจะตายก็ขอตายแบบเงียบๆได้ไหมอุ้ยไปแช่งเขาอีก แม่พ่อหนุ่มเรา ฉันกำลังเศร้าเสียใจกับแฟนเก่าของฉันที่ไม่มีอยู่จริง <laughs> โอ้ น่าเศร้าเหลือเกินไอ้หนุ่มอย่าบอกนะว่า <laughs> ไอ้ มึงนี่มีแฟนในจินตนาการเหรอ โอ้ อ๋อ เสียงไซเรนวะ รถพยาบาลมาจอดใกล้ตึกของเราอ่าฮะ ทุกคนมองไปทางเข้า คาดหวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามา ใครสักคนเหรอ คาดหวังใครอ่ะ หมอเหรอ หรือพยาบาล ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ แต่ฉันก็มองไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย นี่นะหรือ ตัวเอกของงานนี้ เมเซต้าเข้ามาในร้าน เมเซต้า ชื่อน่ารักซะไม่มีอ่ะเอ้ย แต่ก็แบบคาวาอี้เหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ ผมชอบแบบ character แบบตัวแบบคิ้วปิงก็ซะด้วยสิ <laughs> เห็นคิ้วหนาแล้วแบบใจหวั่น เดี๋ยวก่อนนะ อือหือ นี่น่ารักเกินไปสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหม เอ้ย เขาใช้คำว่า he หรือว่าไอ้นี่มัน เฮ้ย ไอ้มันตัวผู้อย่างงั้นเหรอ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรทุกคน แค่น่ารักก็พอแล้วป่ะ <laughs> เฮ้ย มีใครสามารถช่วยฉันหาผู้บาดเจ็บได้ไหม อุ้ย มาหาคนป่วยเหรอ เสียงสวรรค์ได้มาถึงหูของฉันแล้ว แหม โอ้พระเจ้า เขาไม่อยู่จริงไอ้อยู่แล้ว คนจริงๆแหละละมั้ง คงไม่น่าใช่ภาพหลอนหรอก ผู้ชายที่น่ารักขนาดนี้มีอยู่จริงเหรอ แม่อย่าบอกนะ ตัวละครเรานี่แบบ สเปคดีเหมือนกันนี่หว่า <laughs> ฉันเริ่มหายใจหอบ เพราะไม่อาจจะเชื่อสายตาของตัวเองได้เลย คนอื่นๆก็ตกตะลึงเช่นกัน เออ น่ารักอย่างนี้เป็นใครบ้างล่ะ จะไม่ติดสตันนะ เออ อย่าบอกนะเกมนี้แม่ง แต่นี่มันเป็นพยาบาลมันก็คงอายุเกินไอ้นั่นแล้วเนาะ มันก็คงแบบเกิน18หรือแบบอยู่ในวัยที่มันไม่คุกอะเนาะ เออ ยังไงเดี๋ยวก็คงแบบถูกกฎหมายแหละ เออ เกมนี้มันคงไม่ทั้งเกย์แล้วก็เปย์ในเวลาเดียวกันใช่ไหม <laughs> ทุกคน <laughs> ใครก็ได้ อ่าฮะ เขาหันไปมองรอบๆด้วยความกังวล อ่าฮะ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ถ้าเขาเป็นพรหมลิขิตของฉันล่ะ จะทำยังไงดี รออะไรไอ้หนุ่ม เข้าไปจีบเลย เข้าไปทักเลยไอ้หนุ่ม จะแค่มองดู หรือเข้าไปพูดคุย หรือจะมีข้อเสนออะไรไหม เข้าไปคุยเลยละกัน แหม เชี่ย แล้วกูจิ้มซะ เอาเมาส์ ทอล์กเลย เอาละ อ่ะฮะ ถ้าฉันอยากจะได้เขา ฉันก็ต้องทำให้เขาประทับใจให้ได้ First impression สินะไอ้หนุ่ม แหม การประทับใจแรกเห็น จัดไป ดูดิว่าเองจะโชว์สเต็ปอะไรให้เราได้ดู ช่างเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดีจริงๆ ที่ได้เห็นผู้ชายอย่างคุณมาที่นี่นะ Step อย่างแรกปากหวานใส่สินะแหม่คลาสสิกจะไม่มีอะ ฮะ ดูดิว่าพ่อหนุ่ม หนุ่มน้อยของเรานี่จะเล่นด้วยยังไง เกิดความเงียบอันน่าอึดอัดเกิดขึ้น อ่าฮ่าฮ่าฮ่าฉันหมายถึง พ่อหนุ่มเบ้าใส่เราว่ะพ่อหนุ่มไม่พูดคุยกับเราอะ มันเป็นเรื่องแปลกที่จะมีผู้ชายที่มีลักษณะใบหน้าเหมือนกับคุณเลยนะ น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอ่ะ ฉันหมายถึง สวยน่ะ คนอื่นน่ะน่าเกลียดหมดโอ้ย แต่ดูจากที่ผมลองอ่านตอนที่ผมเข้าเกมมามันมีขึ้นแจ้งเตือนเหมือนกับไอเกมอะไรนะไอเกมซ้อนศพเมื่อที่ผมเคยเล่นไปก่อนนั้นน่ะเหมือนมันจะมีคำเตือนคล้ายๆกันน่ะ มันก็ไม่แปลกใจหรอกก็คือไอเกมเนี้ยมันเป็น เหมือนค่ายเดียวมั้งกับไอเกมที่ผมไปเล่นได้ก่อนนั้นนะอะไรอะไรไอ What Body อ่ะเหมือนเป็นค่ายเดียวกันน่ะ มันก็คง มีหลายลูปแล้วก็คงแบบ มีเนื้อหาอย่างว่าสักลูปหนึ่งอ่ะละมั้ง เวเลย พ่อหนุ่มเหมือนเขาจะไม่เล่นด้วยอะดิ จะคุยกับผู้ชายได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย ฉันขอโทษนะ เขาเริ่มคุยกับเราแล้วว่ะขอโทษอะไรอะ แต่ฉันรู้จักคุณไหม ถึงเราจะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ตอนนี้เราก็สามารถรู้จักกันได้นะ มาเซต้าคุง อะคือเฮ้ย เอาละอย่างน้อยเขาก็เริ่มสนใจแล้วนะ เฮ้ยไป step ต่อไปกันทุกคน ขั้นตอนต่อไปของฉันก็จะเป็นอะไรกันดี ฮะ อะไรกันครับเนี่ยโกหกกับอะไรเจ้าชู้เหรอ ไออันแรกไอ choice แรกไอโกหกผมไม่รู้มันจะโกหกเรื่องอะไรนะส่วนอันที่สองอ่ะมันแปลว่าชู้หรือเจ้าชู้ประมาณนั้นนะคือไงเจ้าคารมเหรอก็คือจะไป ทำตัวหวานเสน่ห์ใส่เหรอ น่าสนใจนะแต่ผมอยากรู้ไงมันจะโกหกเรื่องอะไรวะถ้าเราเลือกกันเนี้ย รายอ่ะ แน่นอนเธอพูดถูกอ่ะฮะ เราพบกันไม่กี่ครั้งที่อะไรโรงพยาบาลเหรอ เราเจอกัน <laughs> แหม่จะโกหกยังโกหกไม่เนียนเลย <laughs> ฉันก็ไม่เห็นจะจำได้เลยนะ ไม่มีทางที่คุณจะลืมได้นะ จะจำได้ไงอ่ะก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกอ่ะ <laughs> อาจจะเป็นแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นเหรอมั้ง แต่ฉันมั่นใจว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเราเมื่อพบกันนะเอ้ย เกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่ามีเพียงคุณเท่านั้น เฮ้ย <laughs> คุณไม่เข้าใจจริงๆเหรอ เป็นกูได้มีคนมาพูดอย่างนี้กูก็ไม่ค่อย get นะ จริงๆ แต่ ดูดิขอดู step ของเองดิไอ้หนุ่ม บักแม็ก มึงจะทำอะไรให้กูดูต่อ ทำไมไม่ทิ้งผู้ชายคนนี้ไปล่ะ เขาเป็นอัมพาตเพราะโรคภูมิแพ้โง่ๆนั่นน่ะฮะ ถ้าเขาจะตายแบบนั้น เอ้ยหนุ่มแม่ อยู่ต่อหน้าบุคลากรทางการแพทย์ไปพูดอย่างนั้นใส่ได้ไงวะ หมอพยาบาลเขาจะทิ้งคนไข้ที่อยู่ต่อหน้าได้ไงวะ ชัดเจนว่าธรรมชาติไม่ต้องการเขา โอ้โห ก็เหมือนที่มาเซต้ามีเหตุผลอะไรที่ต้องการเองวะ ตอนนี้กูเริ่มไม่เข้าข้างแม่งแล้วเนี่ย <laughs> ในทางกลับกันฉัน มีชีวิตที่ดำรงอยู่ ฮะ แม่ เห็นได้ชัดว่าฉันมีส่วนสนับสนุนต่อสังคมในทางที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้นะ โอเค มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เฮ้ย นี่ไง ฉุนแล้ว มาเซต้าเริ่มฉุนแล้ว ฮะ ฉันได้รับเงินจากสิ่งนั้นนะ น้องตอนแบบทำหน้าแบบนี่แบบฉุนใส่ก็น่ารักเหมือนกันนี่ว่า ฉันสามารถให้คุณได้มากกว่านี้อีกนะ เอ้ย รวยเหรอ บักแม็กเองรวยเหรอเนี่ย จริงเหรอ เฮ้ย แหม มาเซต้า แหม ถึงเองจะดูแบบดูงุมงิมน่ารักอย่างนี้ แต่สนใจเรื่องเงินเหรอเนี่ย คุณมีรายได้เท่าไหร่ล่ะ เอ้ย ลืมไปว่าเราเลือกอยู่ในลูทที่โกหกเนี่ยว่ะ มันอาจจะโกหกเรื่องรายได้ก็ได้นี่ว่ะ ก็ เออฮะ ตอนนี้ฉันไม่รู้นะ เอ้ย ไอ้หนุ่ม หมายความว่าไงเนี่ย แต่มันก็ไม่ทำให้ฉันเป็นผู้ชายที่น่าปรารถนาน้อยลงเลยใช่ไหมล่ะ เออ ไม่มีเงินก็ใส่หัวไปบักแม็ก <laughs> มาเซต้ามาโคคิดในใจแบบนี้ เมื่อผมเรียนจบ ผมจะได้งานที่มีเงินเดือนสูง โอ้ย ยังเรียนอยู่เนี่ย เออว่ะ มันก็บอกอยู่นะ เพราะว่ามันก็ยังเรียนมหาลัยอยู่ เออ สรุปก็คือมึงยังไม่มีงานทำสินะตอนนี้ ดังนั้นคุณควรพิจารณาความสนใจของฉันในตัวคุณในขณะที่คุณจะมีโอกาสแหละนะ เอ้ย แม่ <laughs> โอ้พระเจ้า คุณนี่มันน่ารำคาญจริงๆ <laughs> แต่คุณรู้อะไรไหม คุณพูดถูก เอ้ย จริงเหรอ ไอ้แม็ก มึงจีบหญิงอย่างนี้กันเหรอ นี่สเต็ปการจีบผู้คนของมึงเหรอนะ เออ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ผมกระพริบตาแล้วกดทีมึงเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นแป๊บหนึ่งเกิดอะไรขึ้นวะ คืออะ คุณทำอะไรน่ะ อุ้ย ร่างกายของฉันเริ่มอ่อนล้าและอ่อนแอเอ้ยเกิดอะไรขึ้น อุ้ยเราโดนฉีดยาอะไรเนี่ย การตายจากการถูกฉีดยาคงตลกมากใช่ไหมล่ะ อุ้ย นางฉีดอะไรใส่ในตัวเราวะเฮ้ย หรือกูจะตายอย่างนี้แล้วเวะ มาตรวจสอบกันดีกว่าว่าคุณอยู่ในความเมตตาของธรรมชาติหรือไม่นะอ๋อ อุ้ยแม่นางแม่งใช้คำพูดที่เราพูดใส่คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก่อนหน้านี้ว่าเย้ย แม่เป็นไงล่ะดูดิว่าธรรมชาติจะปาณีมึงไหม มัน มันเป็นฆาตกร คุณผิดแล้วนะ เฮ้ยมันเป็นเพียงผลจากการกระทำของคุณเฮ้ย ก็จริงนะ เฮีย ก็สมควรนะบักแม็กมึงสมควรโดนสิ่งนี้ เออไอ้เฮียจีบสาวยังไงวะเฮียทำให้เอ้ยไม่ใช่สาวนี่ จีบคนยังไงวะเฮียให้ลงเอยอย่างงี้ ฉันลืมตาขึ้นอ่าฮะ อยู่ในรถโรงพยาบาลแล้วเหรอ ambulance อย่างเงี้ยเหรอ เท่าที่ฉันพอจะบอกได้ฉันอยู่ในรถพยาบาล ร่างกายของฉันยังอ่อนแรงไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ อะไรเราโดนฉีดยาชาหรืออัมพาตใส่เนี่ย ทำไมมันนานอย่างนี้ อ่าฮะ ฉันได้ยินเสียงผู้ชายที่ไม่คุ้นเคย เสียงใคร ฮะ ฉันเจออุปสรรคแล้วอ่าฮะ คราวนี้เป็นเสียงที่ฉันรู้จักอยู่แล้วอ๋อ แล้วเสียงคนหนึ่งคือใครอะ เขากำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ ฉันทุ่มเทพลังทั้งหมดของฉันเพื่อที่จะฟังการสนทนาของพวกเขา เอ้ย ไอ้นี่มันตัวเอกของอีกเกมหนึ่งนี่ว่าของภาคแยกอ่ะ แม่งก็อยู่ในเกมนี้เหมือนกันเหรอวะเนี่ยแม่ก็ค่ายเดียวกันแหละเนาะ แล้วผู้ชายคนนี้ล่ะอ่าฮะ เขาเป็นอุปสรรคจริงๆฉันไม่น่าปล่อยเธอออกไปเลย แล้วต้องโดนลงโทษอีกแล้ว มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เขาไม่ยอมรับคำตอบว่าไม่หรอกนะ ใครอ่ะผู้บริหารนะ เธอน่าจะจัดการกับเขาเร็วกว่านี้อยู่แล้ว แล้วจะเอาเรามาทำอะไรวะ หรือว่าจะเอาเรามาแยกส่วนเพื่อขายอวัยวะอย่างงี้เหรอเห็นมันแบบชอบเกี่ยวเงินไม่ใช่เหรอมันจะเอาเรามาตับขายตับไตไส้พุงปะนี่ โอ้ขอโทษฉันพยายามจะแก้ไขมันอย่างสันติแล้วนะ ต่อไปนี้ถ้าผู้ชายคนนี้พูดว่าฉันสวยฉันจะแทงเขาทันทีเฮ้ย แม่ ไอแทงอ่ะก็แทงได้นะแต่ขอไม่เป็นเข็มในมือนางได้ไหมอ่ะอยากโดนเข็มอย่างอื่นอ่ะ น่ารำคาญจริง รถคันหนึ่งสั่นสะเทือนและหยุดอยู่บริเวณใกล้สัญญาณไฟจราจร คนที่มีรูปร่างตัวใหญ่กว่านั่งอยู่บนที่นั่งคนขับ ฮะ ฉันหวังจริงๆว่าเราจะได้โบนัสในเดือนนี้นะ โอ้ จะเอาเงินไปทำอะไรล่ะแม่นาง มันคงช่วยปิดหนี้ค่าเช่าของเราได้แหละนะ มีหนี้นี่เองก็ว่าอยู่ทำไมต้องการเงิน แต่คุณรู้อะไรไหม แล้วฉันก็คิดอยู่สักพักแล้วก็นึกได้ว่า มีวิธีที่ง่ายกว่าที่จะแก้ไขมันนะ ก็คือ คุณกำลังคิดอะไร นี่คืออะไร อะไรอะ เวทมนต์ยังไงล่ะ miracle เลย เขาต่อยเพื่อนร่วมงานของเขาเบาๆอ้าว อ่าฮะเสี้ยววินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่าฉันได้เสียงผู้ชายหัวเราะนะ จริงจังน่ะ อุ้ย ไปขายไอ้หมอนี่เลยเอ้ยกูว่าแล้วแม่งเอาเรามาขายจริงด้วยว่ะทุกคนมันจะมาแยกมันจะมาขายตับไตไส้พุงเราแน่เลย อะไรนะ <laughs> แล้วคุณได้ยินเป็นอะไรล่ะ ลงจากรถกันเถอะ ถึงแล้วเหรอว่าแต่เรามาที่ไหนกันเนี่ย เขามันน่ารำคาญอยู่แล้วน่ะ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ คุณเข้าใจไหมว่าถ้าเราโดนจับได้จะเกิดอะไรขึ้น แต่เราทำมันได้ใช่ไหม ถ้าไม่มีใครพบน่ะเอ้ย สงสัยจะทำจริงๆ อะไรทำให้คุณคิดว่าจะมีใครสักคนสนใจอีกครั้งล่ะ มันแตกต่างออกไปนะ ถ้าเล่นอันนี้จบเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นไอ้ภาคแย่ของไอ้ อะไรเม็ดบาทนี้แล้วกัน ว่าถูกไหมนายเยี่ยเม็ดบาทเนี่ย <laughs> เราไม่ได้ฆ่าใครจริงๆแล้วที่บอกว่าเอาเรามาขายนี่หมายความว่าไงวะหรือว่าขายเราแบบเอาไปเป็นทาสแรงงานอย่างงี้เหรอ แค่ขโมยอวัยวะที่กำลังหมดอายุไปอย่างไงก็ตามเฮ้ย ก็คือก็จะเอาเครื่องในไอ้บักแม็กไปอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย มันก็เหมือนกันมากนะแค่ DIY เองอุ้ย DIY <laughs> บัสซาน ไม่มันไม่ใช่ ใช่มันใช่ <laughs> อุ้ยแม่ สองคนนี้มันกุ๊กกิ๊กกันอยู่แล้วเหรอเนี่ย เอาล่ะยูริเฮ้ย แม่ มุมนี้น่ารักดีว่ะ แล้วบักแม็กกูอะ <laughs> มันก็เป็นเพียงตัวประกอบใช่ไหมเนะ ถ้าเราสามารถขายอวัยวะของเขาได้สักชิ้นหนึ่งล่ะก็ มันก็จะแก้ปัญหาของเราได้ทั้งหมดเลยนะ เราจะจ่ายค่าเช่าบ้านซื้ออาหาร โอ้ อะไรเกิดอะไรขึ้น <laughs> เราไป KFC ก็ได้นะโอ้ KFC แซ่บๆอยากไป KFC ไหมยูริ ฉันไม่ได้กินไก่มา3 เดือนแล้วนะ โอ้ พระเจ้าเธอไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก เดาว่าเราทำมันเพื่อไก่ทอด <laughs> ไอ้เย้ บักแม็กมึงควรภูมิใจนะ อย่างน้อยอวัยวะมึงก็สามารถทำให้อีก2คนนั้นมีความสุขได้หรอวะ เออ เดี๋ยวก่อน คุณจริงจังเหรอ โห ของแม็กก็เจ๋งเลย <laughs> ลาก่อนนะ บักแม็ก ไก่อย่างนั้นเหรอ 2N เค อันนี้คือตอนจบที่แท้จริง1เหรอ เออเค จบอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ว่าแต่เราจะโดนเอาอวัยวะอะไรออกไปวะ เฮ้อ อ๋อแล้วก็กลับมาตรงเลือกช้อยเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย วันนี้ฉันรู้สึกแย่มาก อุ้ย ไปทุกคนเราไปอีก2ฉากจบกัน ทุกคน ก่อนหน้านี้เราเลือกที่จะคุยกันใช่ปะ เออ เอ้ย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนดิ เหมือนตอนที่เราพูดคุยมันก็จะมีช้อยอีกทีนึงระหว่างโกหกกับ บอกวัตถุประสงค์ไปเลยอ่ะ เออ แปลว่าถ้าเกิดเราเลือกไปสักหัวข้อหนึ่งมันก็จะมีเป็นช้อยแยกอีก2ช้อยใช่ปะ นั้น ไหนๆก็จะแบบพูดคุยแล้ว เออ ปะ นี่ปะเราลองดูดิว่าถ้าเจ้าชู้มันจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรต่างจากเดิมไหม ยังน่ะยังอะไรวะ แต่คุณอยากเรียนรู้เกี่ยวกับฉันไหมล่ะอ๋อแหม เวนี้จะแบบมาแบบพ่อหนุ่มคาสโนวาประมาณนั้นเลยสินะแหม ก็ไม่เชิงนะ เฮ้อ ทำไมถึงไม่ล่ะ <laughs> ฉันเป็นผู้ชายที่ดูดีและยินดีที่จะปฏิบัติต่อคุณด้วยความเคารพเลยนะ เฮ้ย ปะบักแม็กถึงแม้ในลูกที่แล้วเองจะมีค่าในสายตาของบักมาเซต้านะอย่างน้อยก็มีค่าจริงๆอ่ะ ตัวนายอ่ะไม่ต้องบอกว่าภายในตัวนายน่ะ <laughs> มันมีค่า คุณต้องการอะไรอีกล่ะ เดี๋ยวมันก็บอกหรอกว่าเนี่ยต้องการตับไตไส้พุงมึงทำไงเนี่ย เอาล่ะก่อนอื่นฉันจะทำหน้าที่ของฉันน่ะ ทำไม
ก็สำหรับตอนจบของช้อยนี้ก็ไม่ได้ต่างไปจาก
จริงๆแต่
ที่เราเลือกไว้แต่ตอนแรกนะทุกคนมันก็แค่มีบทสนทนาตอนต้นที่
โอ้ยแล้วมันก็กลับมาเวเดิมเลยนี่ว่า
ต่างไปจากเดิมแต่สุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องหลังๆเนื้อหาหลังๆมันก็ไม่ต่างจากอันแรกที่เราเลือกไปเลยอันนี้ผมก็เลยจะแบบข้ามไปเลยแล้วกันนะทุกคน
ทำไมไม่ทิ้งผู้ชายคนนี้ไปเลยล่ะโอ้ยเนี่ย อย่าบอกนะว่าแม่งจะมาในรูเดิมอีกเลย ฮะ ใช่ไหม
ไปทุกคนคราวนี้เราลองเลือกอันแรกดิจ้องมองไหนดูซิจะเป็นยังไง เอาละ มันอาจจะออกมาแปลกถ้าฉันคุยกับเขาทันทีแหละนะอ๋อโอเค อันนี้แค่แบบดูท่าทีไปก่อนประมาณนั้นละมั้ง ฉันเดาว่าฉันอาจจะแสดงความสนใจของฉันด้วยวิธีอื่นอ่าฮะด้วยอะไรล่ะ ฉันจ้องมองเขาอยู่สักครู่หนึ่งอ่าฮึ มองคนแปลกหน้านานๆบางทีเขาก็จะมองเราแปลกนะ บักแม็ก ฉันรู้สึกชื่นชมกับสัดส่วนร่างกายและการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าของเขาอย่างมากเลยนะ โอ้ย อันนี้ก็เห็นด้วยบักแม็กอันนี้ก็เห็นด้วย สัดส่วนร่างกาย หน้าตาแล้วก็ชุดที่ใส่แหม จะสั้นไปไหนเนี่ยพอคุณ แม้ว่าฉันจะแต่งงานกับเขาฉันก็จะไม่เห็นด้วยกับรูปลักษณ์แบบนั้นอีกต่อไป เขาคงทำหน้าแบบนั้นได้ในขณะที่ยังไม่มีใครอยู่ก็ดีแล้ว หน้าแบบไหนแบบหน้าแบบนี้อ่ะแต่เอาจริงๆถ้าคุณเริ่มมีความสัมพันธ์ คุณคงไม่อยากให้คู่ของตัวเองดูเหมือน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันแปลว่าอะไรอ่ะโสเภณีปะเออ คุณคงไม่อยากให้คู่ของตัวเองดูเหมือนกับโสเภณีหรอมั้ง ฉันคิดว่าผู้ชายที่คุณกำลังมองหาอยู่นั้นน่ะ ชายคนหนึ่งพาเขาไปยังอีกโซนหนึ่งของร้านค้า ก็คือไอ้คนขับรถใช่ไหม เดาว่าเขาคงเป็นคนเดียวที่มีความกล้าที่จะช่วย ถูกต้องแล้วล่ะ เขาอยู่นี่ เขาชี้ไปที่ชายที่นอนอยู่อย่างช่วยอะไรไม่ได้อย่างเด็กๆเลยฮะ ขอบคุณนะ รอยยิ้มของเขาทำให้ทั้งห้องสว่างขึ้น เฮ้ยแหม ผู้คนต่างหายใจไม่ออก เพราะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ความสุขของฉัน อือฮึ ใครเป็นคนพูดอะ ชายผู้นั้นโค้งคำนับอย่างสุภาพ และเช่นนั้น เขาได้หายไปจากสายตาของฉัน ฉันจะคงซื้อของต่อไป ก็คือจบแบบโดยที่ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรประมาณนั้นใช่ไหม เออ ดูทรง อย่างน้อยนาย อย่างในรูทนี้ นายก็ยังดีที่ได้เจอเขาแล้วนะ เออ ดีกว่ารูทที่แล้วที่มึงต้องแบบ เสียเครื่องในไปอะ คาดหวังว่าพ่อหนุ่มคนนั้นจะเข้ามาหาฉันทุกครั้งที่เขาเสร็จงานแล้วล่ะนะ ไม่มีทางที่เขาจะไม่เข้าใจคำใบ้ของฉัน แม่ เฮียนี่ก็สำคัญตัวเองผิดเหลือเกิน ฉันจ่ายเงินค่าของและออกเดินทาง จบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันกำลังทำมันอย่างช้าๆ ให้โอกาสเขาได้จับตัวฉัน แม่พ่อหนุ่ม หลงตัวเองเกิน คิดว่าตัวเองเป็นใครไว้หนุ่ม แต่ถึงแม้จะก้าวเดินไปแล้ว ในที่สุดฉันก็ถึงบ้าน เขาขี้อายเกินกว่าจะคุยกับฉันเหรอ ไม่อะเขาแค่ไม่อยากคุยกับมึงต่างหากล่ะ ฉันตัดสินใจให้โอกาสเขาอีกครั้ง โอ้ <laughs> เอ้ย ผู้ชายแบบนี้กูก็ไม่ไหวเด้ และแล้ววันแล้ววันเล่า ฮะ เขาก็ไปคุยกับมึงอยู่ดีใช่ไหม ผ่านไป1เดือนเต็มแล้ว ฉันก็ยังคงรอเขาอยู่ <laughs> รอต่อไปไอ้หนุ่ม รอต่อไปคาเคชิ กูเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาคง อยากคุยกับมึงเองแหละ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยธรรมชาติแล้วฉันก็มาถึงข้อสรุปว่า <laughs> หรือว่าเขาอาจจะตายไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาแค่ไม่คุยกับมึงก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะตายแล้วนะเว้ย <laughs> ตอนจบแบบขี้แพ้วัดซ่านสมฉากจบนี้เหมาะกับมึงดีนะไอ้บักแม็ก <laughs> เออ
ก็ สำหรับ part นี้ก็ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับเกมนี้ก็เกมสั้นๆคั่นเวลานะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างอ่ะ ช่วงนี้ผมติดงานนะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะ แต่ก็พยายามจะแบบลงคลิปเรื่อยๆแหละ แต่ก็อาจจะไม่ได้ถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ เออ เฮ้ย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะทุกคน แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป Goodbye.